สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Tong...Augpaidoo วันนี้เราจะเดินทางไปอำเภอเสนากันนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปชมวัดกลางคลองวัฒนาราม จังหวัดอยุธยาครับ วัดนี้จะมีอุโบสถสีม่วง เป็นที่กล่าวขานถึงความงดงามกันนะครับ โดยเฉพาะจิตรกรรมทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของพระในวัดนะครับ ซึ่งนอกจากความตั้งใจและความมุ่งมั่นแล้วยังต้องมีความอดทนวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างมากนะครับ จนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกถึงความงดงามของอุโบสถหลังนี้ครับ วัดกลางคลองวัฒนาราม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลเจ้าเสด็จ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จดี แต่ก็มีผู้คนมากมายทั่วสารทิศแห่แหนกันมาเพื่อจะเยี่ยมชมความสวยงามของอุโบสถหลังนี้ เชื่อว่าถ้าการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว คงจะสวยงดงามและอลังการนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ แล้วพบกันใหม่ในบันทึกหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ